วาดหนึ่งขั้นครับสองขั้น ขั้นนี้จอดอีกสามขั้นครับ ข้าเจ้าคือท่านกูเขาคือกูแล้ว นี่ครับบรรยากาศบ้านพัก นี่ครับ โดม นี่นั่นพี่พี่แดนเซอร์ พากันซักผ้าครับหลังจาก ไปลุยมา นี่ครับผ้าผม บุรุษแห่งไปอู้แต่แห่งไว้ เจ้าดิ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ครับ
นี่เด็กเจ้าของโทรศัพท์ไว้อยู่ไหน
บรรยากาศบ้านพักครับ สวัสดีครับแม่พยอมครับ สวัสดีครับลูกนนท์พี่นนท์มาอยู่ครับมื้อนี้ พี่นนท์ยังไปเบิ่งทางในระบุครับ โอ้ ป่าท่านแห่งอยู่ครับ ส่วนที่แห้งแล้วผมน่าจะเก็บ แต่ตอนนี้ลั่งผมอยู่ไสกับบ่ฮู้ ฝนตกบ่ สารคามฝนบ่ตกครับแม่ ชลบุรีตกทั้งวัน บ่อยู่พุ่นปะ แม่น เออก็ได้พี่ <laughs> มันยังอีกหลายสุดอยู่ท่านแห่ง นี่ครับบรรยากาศ พี่แดนเซอร์ซักสุดครับหลังจากไปลุยมา หลายวัน
เพจผู้ใดเพจพี่นนท์บ่
สวัสดีครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีพ่อแม่สามร้อย หกสิบสองท่าน พี่ร่มแชร์ระบาดเนี่ย บรรยากาศ รอบบ้านครับ นี่ก็เป็นมือสันวันดีสักสุดครับ มืออื่นก็ เดินทางลงกรุงเทพครับผม แต่ ซุ่มอยู่นะเสียอันท่านแห่งเลย เสียเสียอันเพลงปิด
ลองเบิ่งแล้วมันชั่วสิแห้งเดะน้อย เป็นขน
ยางไรก่อนเด้อบัดนี้ เอาไว้นี่ยังมาเก็บ ครับ สวัสดีครับ น้องกอใจลงแล้วครับแม่ครับ น้องกอใจลงแล้วลงตั้งแต่อยู่ร้อยเอ็ดแล้วครับ กอใจลงแล้วครับ สวัสดีลูกๆใจกรอทุกคนครับสวัสดีครับผมแม่ครับแม่วันธนา สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม พี่นนท์ทางใดบุครับนี่ ยางหาพี่นนท์ก่อน สักสุด มื้อนี้บ่ได้แสดงครับผมมื้อนี้งานยกเลิกครับอยู่ขอนแก่น อยู่ หนองนาคำขอนแก่นครับ งานยกเลิกครับมื้อนี้เลยได้ อวยกลับมาบ้านพัก แล้วก็มื้ออื่นก็ลงกรุงเทพเวลาสิบห้านาฬิกาครับ เดินทางลงกรุงเทพ
ไปเดินตลาดไปเก็บผ้าเร็ว
นี่ครับ ผ้าน่าจะแห้งอยู่ เดี๋ยวเราไปเก็บอีกส่วนมันแห้งก่อนเนาะ ให้พี่นนท์ไล่ต่อครับนี่ครับ พี่นนท์กลับมาคู่ใจเพิ่น เอาพี่นนท์ ไล่ต่อซะ
ไปเก็บผ้าเงาเก็บผ้าไป สวัสดีสี่ร้อยท่านครับพี่น้องสวัสดีแม่สุภานิชครับแม่ประนอม ภาพเบิ่งบรรยากาศบ้านพัก อันดับแรกเราไปดูที่